รายการคนตบผีในค่ำคืนนี้ พบกับคุณแอนนาชวนชื่น ที่จะมาเล่าประสบการณ์สยอุ้ยลืมไป สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้นะครับอู้หูย มาแล้วนะครับ โผล่มาก็เอาเลยแหละ อืม อืม โอเคนะครับ อาจจะมีเสียงทีวีรบกวนเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มีคนดูทีวีอยู่นะฮะอู้หูย อ้าว นี่อู้หือ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค โอ้โหยัง อะไรวะ อ๋อ อุ้ยเสียวนะครับท่านผู้ชมอือหือ เสียงเสียงอย่างนี้ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกเสียจาก คนอวดผีในค่ำคืนนี้ อือหือเปลืองกระสุนนะครับเราจะไม่ทำร้ายมันอู้หูยไม่ได้ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ทำนี่มันจะอยู่ไม่ได้นะครับ โอเค โอ้โห ท่อ โอ้โห ไม่ได้ โอ้ยตกใจโอ้โหตกใจ โอ้เป็นมันเป็นคงเป็นสิทธิ์ไอ้นี่อะไรนะสไปเดอร์แมน โอ้ย มึงจะวิ่งมาทำไมครับท่านผู้ชมอืม อืม โอ้โหมึงเอาเลยเหรอ โอ้โห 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 โอ้โหเสียว อือหือขอลองปืนใหม่หน่อย ปืนใหม่ปืนใหม่ อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหนึกว่าจะทีเดียวตาย แม่งยิงรัวเลยนะครับอือหือ โอเค เออเราใช้ขวานดีกว่า ประหยัดโลก โอ้โห เสียงกอกแกกเสียงเกือกม้าแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก อุ้ย โอ้โหยิ่งเล่นผียิ่งเยอะนะครับท่านผู้ชม อือหือ อืม โอเค อืม ครับผมเริ่มชินแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โห มันไม่ล้มครับมันอ้า อืม เกือบไปแล้วนะแก อืม เรามีใครอคติ จำใจแล้วว่าถ้าเจอผีคาน เราจะยิงทันทีนะครับ เฮ้ย อือหือ นี่ไง ตัวนี้ใช้ใช้ขวานพอเปลืองกระสุนนะครับ อืม โอ้โห อืม โอเค เอาล็อก เฮ้ย โอ้โห มาหลอนเลยอืมมึงมาสยองเลยนะ อืม อุ้ย อย่าบอกนะ โอ้โหตกโอ้โหกูว่าแล้วมึงอย่าบอกนะกูว่าแล้วไง อืม โอ้โหกระสุนหมดพอดีนะครับ โอ้โห ทางที่ดีถ้าปลอดภัยที่สุดต้องถือปืนนี้นะครับ แล้วกูก็ว่าแล้ว โอเคฮะ อืม อืมโอเคนะฮะเราไปกันโอ้โหอะไรอะไร อ่าไม่มีอะไรนะครับ โอ้โหโอ้โห พังอืมโอเค อู้ ตก โอ้โหโอ้โหเสียงเดินแบบนี้ประตูนั้นต้องพังชัวร์ นั่นไง เห็นไหมฮะ ผมรู้ ผมชินแล้ว ผมชินแล้ว อืม ไหนอะ โอ้โห อ่า นะครับ เราอย่าไปกลัวมัน เรื่องง่ายๆแค่นี้ โอ้โห ขอเตือนนะฮะ อย่าไปใช้นะครับ ฟาดร้อยทีก็ไม่ตายนะฮะ โอ้โห เสียง เสียงแบบนี้ โอเค โอ้ย อะไรอ่ะ มาแล้ว มาแล้วเหรอ อืม ชักก่อน โอเคนะฮะ อืม รู้สึกว่าถ้าโดนหัวนี่เดียวจะตาย โอเค โอเค ล็อกนะครับ โอ้โห ช่วงหลังๆนี่รู้สึกจะโชคดีนะครับ มี โอ้โห โชคดีเราแม่น อืม อย่า โอ้โห กระสุนก็ได้ ประมาณ โอ้โห auto save ด้วยนะฮะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง อุ้ย เสียงนี้มาละ ชัด อืม ชัดเลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชม กูว่าแล้วมึงต้องมานะครับ อืม โอเค ทีเดียวตาย โอ้โห เสียงแบบนี้ รีบเปลี่ยนปืนเลย รีบเปลี่ยนปืนเลยนะครับ ไหนอะ อ๋อ โอ้โห โอ้โห ตบรัว โอ้โห มึงตบรัวเลยเหรอ อืม อื้อหือ โอ้ เสียงแอร์มึงดังมาก โอ้โห ล่าง อื้อหือ ป้า ล็อกปะวะ โอเค ไม่ล็อก ไม่ล็อกแต่มันมาแล้ว แล้วว่าตัวนี้มันไปไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม โอเค ล็อก เฮ้ย part นี้จะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่า อยู่กับครอบครัวนะฮะ โอ้โหมึงมาแล้ว ลืมเอาปืนออกมานะครับ โอเค เอา เอา โอ้โห โอ้โห มันไม่มีอะไรมันคงเป็นไปไม่ได้นะแกโอ้โหโอ้โหไอ้ห่าน ไอ้ห่าน โอ้โห โอ้โหมึงอย่า มึงอย่าทำกู โอ้ยมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อืม อะไรวะ เอ้า แค่เนี้ย เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ผมไปเสียเลือด อะไรวะ โอ้โห โอ้โห เสียง เสียง เสียงนี้ แมงมุมลายตัวนั้น โอ้ โห มีไหม มีไหม ยิบอุ้ย อุ้ย ไม่ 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 อย่าทำฉันนะ ไม่ มีอะไรให้เก็บบ้างวะ โอเคนะฮะ ไม่มี อือหือ โอ้โห มาแล้วนะฮะท่านผู้ชม แอบก่อน โอ้โห อึดด้วยนะครับ อึดด้วยนะฮะ โอ้โห อึดด้วย อืม อืม โอเค อืม โอเค โอเค นี่ นี่ มัน มันอยู่ไม่ได้หรอกนะป้า มันอยู่ไม่ได้ มันคงอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ โอ้โห อืม โอ้โห มาแล้วเสียงนี้ เกลียดมากเลยนะฮะ เสียง เสียงนี้ อืม โอเค อืม โอ้โหยา โอ้โหยานะฮะยาเยอะ ยาเยอะยาเยอะกะกลู อุ้ยอุ้ย เฮ้ยโอ้โหไฟไหม้อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้กูอย่าอย่าพึ่งโอ้โหอุ้ยไฟไหม้ ช่วยด้วยช่วยด้วย เอ้า อือหือ เอาไงดีวะไฟไหม้โอเค โอ้โหเสียงนี้อีกอะ โอ้โห อุ้ยอ้าว ยิงไม่โดน เฮ้ย โอ้โหอะไรวะ เออ อะไรวะ อืม มียาไหมเนี่ย โอ้โหยาบึมเลยท่านผู้ชม เอาไงดีวะ โอ้โหยานะครับยา โอ้โหจบ อะไรวะ ไม่ได้เซฟด้วยนะ อ้าว อ้าวอยู่ไหนวะ โอ้โหไกลเลยท่านผู้ชม โอเค อะไรยะ โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย เอ้า นี่ครับ เราก็มาอยู่ โอ้โหมึงอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหมึงตบกู มึงตบกูเหรอ อือหือ อุ้ย แก ไปไปกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหมึงเยอะมากเลยนะครับผม อืม อย่าทำกู อย่า อย่า อย่าทำกู อืม อ้าว อืม อย่า อืม อืม โอเค ขอยาหน่อย โอเค โอเค ไปทางไหนต่อวะ ชิปห้า เอ้า อ้าว แล้วไปทางไหนอะ เออ นี่ไง นี่อะท่านผู้ชม มันมาแล้ว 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 โอเคนะฮะ ผีโง่ขนาดนี้ก็คงไม่ต้องกลัวอะไรมันแล้วนะครับ อืม อืม โอเค โอ้โห มียาไหมอ๋อ โอเค ยาได้ละ เสียงมึงมาอะไรโอ้โหเสียงมึงมาเยอะ อืมโอ้โหตบกูเหรอโอ้โหหน้ามึงหลอน หน้ามึงหลอนไป อืมโอเค หน้ามึงหลอนไปนะ อ้าว โอเค แล้วเลือดลดได้ไงวะ โอ้โห อืมหืม โอ้โหท่านผู้ชม มันเยอะผิดปกติ โอ้โห อืม อืมอ้าวมึงไหม้กูอีก อืม เอ้าแล้วกูไปเกี่ยวอะไรเนี่ย มึงไหม้กูไหมเนี่ย โอเคนะฮะ เราต้องการยามากเวลานี้ อืม อืม ผมไม่กลัวแล้วท่านผู้ชม ผมชินแล้ว ผมชิน อืม ผมชินแล้วนะครับท่านผู้ชม อืม ผมชิน อืม ผมชิน โอ้โหตบกู ตบกูไม่ได้หรอก กูลูกใครดูด้วย ลูกไมเคิลนะ โอ้โห อืม อืม โอเค เย่ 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 ออกนอกโรงพยาบาลแล้วนะครับ อืม โอเค <sighs> นะครับเราจะไปต่ออีกสักเซฟหนึ่งนะครับ อืม เสียงเดินมาแล้วไง โอ้โห ท่านผู้ชม อย่าพึ่ง อืม โอเค โอเคนะฮะ เราจะใช้ลูกซองไปก่อนนะครับ ข้างบนนี้ล็อก โอเค อือหือ เสียงเดินมึงมาแล้วเหรอ อ๋อ อยู่ในบ้านแน่ๆเลยนะครับ อยู่ไหนอะ นี่ไง ทำลายทรัพย์สินมีค่าของหลวง ป้านี่อีกแล้วเหรอ โอเค อืม ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีนะครับ อืม ของดี ของดีนะครับท่านผู้ชม โอเค เราจะไปต่อนะฮะ อืมหืม ดีอีกแล้ว โอเค ล็อก มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โห อย่าบอกนะ โอเคนะครับ อะไรอ่ะ อู้อ๋อ อ้าว เสียงอะไรวะ เฮ้ย ชิบหาย อ๋อ ไม่ใช่ โอเค เราจะทดสอบลูกซองกันนะครับ โอ้โหย โอ้โหยเต็มเต็มขอ ขอเต็มเต็มสักดอก โอ้โหนัดเดียวท่านผู้ชม ยิ่งเล่นยิ่งเทพ ยิ่งเล่นยิ่งเทพ อืม มันคุ้มจริงๆเลย ซาร่า มันคุ้มกับที่เล่นมากเลยนะครับ โอเค ปืนนี้ได้เก็บไว้ก่อน โอ้โหเราใช้ปืนนี้ก่อนนะครับ ปืนนี้ก็ทีเดียวตายแต่ว่าต้องโดนหัวเท่านั้นนะครับ อืม สึกมันจะมา โอ้โหทุบประตูเลยเหรอ โอเค อ้าว อืม โอเค โอเคฮะ เราจะดูข้างบนกันนะครับ ว่ามันมีอะไรให้เก็บไหม มียาหม่องตาถ้วยทองนะครับ เราจะไม่เก็บนะ เพราะมันเก็บไม่ได้ ไปต่อเลยนะฮะ อ้าว อ๋อ โอเค มันให้เราไปหา แถวๆนี้แหละ ตามสัญชาตญาณผมต้องอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ไง ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว อืม ไง ผมเก่งไหมฮะท่านผู้ชม โอเค อุ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ทำจอคุณหล่อนเลยเหรอ อุ้ย ผีใหม่อะ ผีแบบใหม่นะท่านผู้ชม คือผีแบบใหม่นะครับ โอเค มันคือผีแบบใหม่นะฮะ มันคือผีที่ พ่นพิษได้นะครับ ไหนอะ อ่า โอเค โอ้โห คู่นี้ แฟบกันบนเตียงเลยเหรอ ไหนอืม โอเค นึกว่าโอ้ยอะไรนี่มันคืออะไรนี่มันคือโอ้ยใช่แล้วนะครับทีวี มันคือทีวีนั่นเองนะฮะ ห้องนี้มีอะไรเหรอ อ้าว เอา โอเคเรียบร้อย เอาห้องนี้เข้ามาแล้วนี่หว่า โอเคนะฮะ แล้วนี่ล่ะ โอ้โหกูว่าแล้วไงป้าอืม อืม อะไรของป้าครับอืมโอเคค้อนเราจะไม่เอานะโอ้โห ระเบิดขวดนะครับระเบิดขวด ยิ่งเล่นยิ่งเจอของดีนะฮะท่านผู้ชม อืมติด โอ้โหเสียงนี้มาอีกแล้วเหรอ อย่าพึ่ง เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะทำไมมึงไม่ตายอืมอืม ทำกูหลอนอีกแล้วนะ ชอบหลอกกูเกมนี้มันหลอกกูทั้งเกมเลย นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะฮะ โอเคเราจะไปต่อ อืมโดดอีกแล้วเหรอ อ้าว อ้าว โอเคเราจะไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ auto save อีกแล้ว โอเค โอ้โห ปืนโอ้โหไม่ตายไม่ตาย โอ้โหอย่าเลยจะวิ่งอย่างเดียวเลย มันจะวิ่งอย่างเดียวเลยเหรอ อืมลุงลุงทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะลุงนะ อะไรอ่ะ โอ้โหยาดีมากเลย โอเค ในโอ้โหระเบิดระเบิดทำไมเก็บไม่ได้วะ มองมันบอกเต็มแล้ว เปิดสิเออโอเค อืม ปิดปิดดิโอเคไม่ต้องปิดก็ได้ ปิดก่อนดีกว่าเปิดไม่ได้ เอ้า โอเคไม่มีอะไรเลยนะฮะ ห้องนี้มีอะไรโอเคมีอะไรให้เก็บบ้างโอเค โอ้โหยโอ้โหยกูตกใจเลยนะฮะท่านผู้ชม อืม อืมโอเค โอเคนะฮะเราจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยว part หน้าก็มาต่อ
Folks, we have some fantastic news for you.
อ้าว
Mister Kaufman, the man overseeing much of the work in the City of the Living, has just informed us that an evacuation effort will begin shortly.
ปิดปิดไงวะ โอเคนะฮะเราจะมาต่อกันที่ part หน้า อยากรู้จริงๆเลย อ๋อ ห้องสองห้อง
People interested in moving to the fortified city should make their way to the Jared Smith Center.
แล้วเราจะ save ไว้ที่กันตรง นี้เลยนะฮะ โอเคเราจะ save ไว้ที่หน้าระเบียงนี้นะครับ น่าขอบคุณที่ติดตามชมนะ part หน้าอีกไม่นานแน่ๆฮะสัญญานะฮะโชคดีนะครับผม